โอ้ย ย่างมาเลยนะครับนะนี่ มันเป็นงานผมนะครับได้ยินเสียง ฮ้องกิ๊กกิ๊ก เสียงคือคนคุยกันนะครับ ตรงนี้หลังนี้เป็น สระเจ้าของบ้านที่ผมเฮ็ดงานนะครับนะ ไปเลยสิมาเบิ่งนะครับนะ โอ้ โอ้ มันไผ่เนาะ เดี๋ยว คอยย่องๆไปนะครับนะ มีจะคนละหนึ่งสองสามคน แม่นไผ่เนาะ คอยย่องๆไปนะครับ จอบเบิ่งนะครับ
อันนี้ เอาลูกนี่ เอาลูกไป
ผู้ชายสองคนนะครับแม่หญิงสองคน โอ้ปลาหลาย จักเป็นไผนะครับ
ทำไมเสียบบ่เอาบ่ เออนั่นแหละมันสิพาอันนั้นเจ้าลงน้อง
อุ้ย ได้แล้วตัวนึงครับ โอ้
น่าลูกเอาอันนั้นขึ้น
โอ้ พากันมาหลักป่าบนนี้เจ้าน่ะ ฮะ
อย่าปากอย่าปากโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโยโยโย มาลักป่าเพื่อนบ่นี่ โอ้ โอ้ มึงหนูครับ มึงหนูแฮมมาลักป่าเขาบ่ให้ผมปากอีก แนวได้บ่นี่ เบิ่ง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 
สามตัว ปากอย่าปาก ปากอย่าปาก
บ่ได้นี่
เรื่องมันบ่จบแค่นี้ติ
แม่น นั่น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  ดึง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 โอ้ยมันเบิดแล้วนะ
มันบ่ได้กิน ปลาสะนี่มันเป็นสิล่ะมันหยอก ว่าสิมาแต่เว้นๆน่ะมันบ่เว้น
เฮ้ยอีกแล้วโอ้
เฮ้ยอย่า
เก่งแท้เพิ่นนี่ผัด ฝีมือแท้เจ้า
ฝีมือ
ขี่มือ
ขี้มือแท้ติ
อืม ครับปลานิลปลานิลทั้งนั้นเลย โอ้ เป็นโลแล้วนี่
มันดึงพึ่ง
ดึงส่วนเลยดึงส่วนเลย
ดึงหิวปากมันบ่
จึกเลย ดึง ดึง นาน
อ้า
ฝีมือใช่ไหม
เอามานี่เนอะ
จะปากดังอะไรแม่มาหลักปากเขาพัดคือเสียงดังเลยโอ้ย
เจ้าเขาสิได้ยิน
นี่เขาอยู่ในนี่ได้เจ้าของ
โอ้ยโพะโพะ
เรียกคู่เปล่าป่ะนี่ โอ้ ฝีมือสองเท่านี่
นั่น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 ค้างนี่ ว่ามันสิเอาไปกะละมังมาแล้วถ้ามันลอยเมื่อละไปปล่อย ว่ามันสิเอาไปกะละมังมาแล้วถ้ามันลอยเมื่อละไปปล่อย
สิเอาเป็นกะละมังพูน
เออ
เบิ
เอามาปล่อยสะไปแล้ว
ด
มาฮ้อโลดอ้อยไปได้มันก็บ่มามันไปแต่เบิดว่ะแต่เก่ามันหลายแท้นะ
ไหนปลาลายอยู่มันกว้างผู้มันอยู่ห่มเบิดผู้
เรื่องแนวใดล่ะแต่เก่ามันหลาย ฮอดเยอรมัน
ฮอดเยอรมันแท้ล่ะ
ต้องแบ่งมันบ่แบบนี้ บ่ได้เข้าแล้วตาราง ขึ้นศาลพระภูมิพุ่นแล้ว
ตุ้ม แห้ง ก็ต้องใช้เวลานะครับนะเหยื่อกับเหยื่อจักเหยื่อได้
โอ้ย
นะครับ
อาหารปลาอยู่ในนาหั่นล่ะ
ขี้ลักกระเท่าขนาด
หั่นล่ะ
ขี้ลักกระเท่าขนาด ตึ๊บนี่โอ้ตัวนี้ มีการตบไม้ตบมือเอาเบิ่งเด้อหลักฐานครับหลักฐานหลักฐานหลักฐาน หลักฐาน โอ้ผู้มีการเอามาโซ่ให้กล้องเบิ่งอีก ใต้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 แบบนี้ซื้อ ด้วย จำนวนด้วยหลักฐานอะไรแบบนี้เสือครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งตา
เท่าสามเท่าติ เท่าสามเท่าผู้ชายสองหญิงหนึ่ง
หนึ่งยิงสองซ้ายนะครับนะ <laughs> มาหลักป่าเอาเลยลุงเอาเลยเอาเลยสวนโอ้ยใส่ไหมใส่ไหมอย่าท้อแท้ เอา นานอีกแล้วโอ้เพิ่นนี่
น่ะ
มันธรรมดาซะที่ไหนตานี่ ดึงสวนเลยถ้ามันลาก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 ไว้ดึงสวนเลย เสื้อผม ผมเคยลักมาผมเคยลักมาโอ้ผมแม่นผมเคยตึกมา
อ้อยไปใส่ล่ะ
ออกไปเมื่อตอนบ่ายๆนี้จะไปธุระ
แต่คือสิบ่ได้บายเงินแล้วเนาะเพิ่นน่ะ
เอ้ย เอาไหมพ่อใหญ่เอาไหม การหลักเขามันก็เป็นแบบนี้แหละพ่อใหญ่ การหลักเขามันก็เป็นแบบนี้แหละพ่อใหญ่
ต้องเฝ้าที่
อ๋อมันกินป้อมเลยได้เมื่อกี้นี่นะ
มันกินบักป้อมเนาะ โซลาร์เซลล์มาบัดนี้แมงไม้มันลงมาตอมบัดนี้เดียว อยู่ในโคกหนองนาโอ้ย ตีนว่าสั่น
มันบ่นั่นแล้วเดี๋ยวนี้
นี่นะครับ
มีแมงแล้ว
ต้อง
แมงเบิด
ต้นไม้ก็ตายก็มีคืนก็มีค่ะ จักสิรอดบ่รอด
ไม่น่ารอด มันสิเริ่มแดดแล้วนี่
มันต้องมีน้ำลด
โอ้ตัวน่ะโผล่ขึ้นมา ในเวลาผ่านไป แล้วก็ผ่านไป
แบบนี้มันต้องใส่สปริงเกอร์แล้ว
เอาละเอาละสวนสวนเลยสวนเลย สวนสวนยกยกยกโอ้ยมันเป็นไหนหมักเบ็ดอ่ะนะ
เบ็ดอะไร10 บาท
โอ้โห
20 บาทได้เนี่ย
มันบ่อมเนาะตาเนาะ คำมันอมนี่เยอะ
มันคือลาบอยู่ซั่น
สวนสวนสวน เอามันเป็นไหนอ่ะนี่
ก็ได้มันต้องดึงมันดึงเล่น
เอาครับก็มาเบิ่งแล้วก็บ่มีหยังนะครับนะบ่แม่นโจรนะครับนะ ก็เป็น เอ้ยเนย
โจรกระจอก
โจรกระจอกครับซาวเทื่อยังได้ตัวน้อยๆตัวหนึงนะครับนะ
โจรกระจอก
เฮาก็สิ ก็ว่าสิจับสิค้อนเพิ่นก็เอาละให้เพิ่นเมื่อ
อนุโลมเพิ่นซะ
อนุโลมเมื่อเพิ่น ก็เป็นพี่สาวเจ้าของสระนะครับ มาเอาปลาไปปล่อยไว้พุ่นครับมันลายพวกนี้นี่นะ ต้องขี้กระเดือนเด้อ
หาบ่พอ
จิ้มมาขี้กระเดือนนะเด้นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
แม่นบ่
แม่น
โอ้เขาไปหาอยู่ของอยู่บ่มีบ่
นู่หาขี้กระเดือนซะบ่ มี
หมูมีแถวนั้นน่ะนั่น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 บ่คุยน้อยๆนะ
อันนี้มัน
เอ้
พักแก้วแม่นบ่โอ้สีเหลืองดี
ย ไปแล้วแล้ว
ได้แล้วค่ะ ขวัดเอามือขวัดเอาก็ได้
ได้ลองเงี่ยใหม่นะครับนะ นี่เป็นได้สูตรแล้ว
บ่
เอ้า รีบอยู่คือจัง้
โอ
ว่างก่อน
คลิปนี้ก็มาจอบเบิ่งโจรที่แท้บ่แม่นนะครับพี่สาวเจ้าของสระนะครับ <laughs> โอ้ยผมรถจุดใต้ตำต่อแล้วพี่น้องเอ้ยก็แม่น จับเพิ่นเสียเขาจับผมคืนแล้วแบบนี้เสอะ
เขาก็หารุนแรง
นี่ มาเบิ่งเหยื่อใหม่เบิ่งเหยื่อนี่เหยื่อแบบ บรรลือโลกเหยื่อพิสดาร เหยื่อที่แบบ คนทั่วโลกต้องยอมรับนะครับ นี่ว่าขี้กระเดือนนะครับนั่นนี่ นั่น โอ้โห เห็นบ่ครับ สุดยอดครับ อ้าว โอเคครับ
ไม่บายนะ ขี้กระเดือน
ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ มันบ่เป็นหยัง
มาแล้วยาน
แจ๋ว
โอ้